สักวันหนึ่งมึงก็ต้องบริหารประเทศแล้วถ้าเกิดสันดานขี้โกหกแบบนี้เนี่ยคนอื่นเขาจะไม่เครียดเหรอที่ปล่อยให้พวกมึงเนี่ยไปมานั่งเนี่ย ปั้นจิ้มปั้นเจอนั่งปั้นขี้อยู่ในทำเนียบรัฐบาลน่ะเข้าใจป่ะ เพราะฉะนั้นมึงต้องฝึกในการที่จะเรียนรู้การบริหารราชการแผ่นดินฝึกในการที่จะบริหารโดยที่ไม่ทุจริตฝึกในการที่จะบริหารในการที่จะ บริหารอำนาจรัฐกิจต่างๆ ฝึกในการที่จะคุมอำนาจรัฐธิปัตย์เริ่มต้น ด่านแรกที่มึงจะต้องฝึกคือฝึก อย่าโกหก อย่าโกหก เพราะการโกหกนำไปสู่การทุจริตแล้วการโกหกนำไปสู่การคอร์รัปชันการโกหกนำไปสู่การปกปิดข้อมูลการโกหกนั่นแหละคือความชิบหายด่านแรก เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ยุคใดสมัยไหน นายกรัฐมนตรีรัฐบาลชุดใดมันขี้โกหก มึงก็อย่าไปเลียนแบบ แล้วนายกรัฐมนตรี ที่อยู่ในชั้นเทวดามันขี้โกหกมึงก็อย่าไปเลียนแบบการที่เขาสามารถในการที่จะไม่ต้องเข้าคุก แล้วพยายามในการที่จะโกหก บอกว่ากูป่วยกูแก่กูผ่าตัด ทั้งทั้งที่นั่งกินข้าวมันไก่อยู่ผ่าตัดยี่ห้ออะไรว่านั่งแดกข้าวมันไก่ นั่งกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อมันย่อยง่ายที่ไหนนั่นน่ะ เพราะฉะนั้นผู้ใหญ่คนไหนที่เขาเนี่ยโกหกจนเป็นนิสัยพวกเธอก็อย่าไปเรียนรู้สิ่งนั้นมันไม่ควรในการที่จะเอาเป็นต้นแบบ เข้าใจยังโตมาต้องไม่โกงมึงท่องไว้กุ๊กไก่โตไปต้องไม่โกงเข้าสภาไปต้องไม่โกงเข้าทำเนียบไปต้องไม่โกงมึงท่องไว้อีกุ๊กไก่ เพราะอะไรเพราะอีกสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมึงอะเลือกตั้งไปเลือกตั้งมานู่นนั่นนั่นเนี่ยปุ๊บแล้วมึงถอยอีเรื่องมาตราที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของชาติเดี๋ยวมึงก็ได้เป็นรัฐบาล ทีนี้พอกว่าที่มึงจะได้เป็นรัฐบาลแล้วยังไงอะเจ๊โอ้ยกว่าถึงจะตอนนั้น ทำไมอะพวกมึงก็เหลือกันห้าสิบคน ทำไมต้องเหลือห้าสิบคนอะเจ๊เอาที่เหลือครึ่งนึงก็ติดคุกหมดไง ฮะ ติดคุกคดีอะไรเอาเนี่ยติดคุกคดีปลอมแปลงเอกสารหนึ่งแล้วเนี่ยที่เหลือติดคุกคดีจับนมสาวอาชญากรรมทางเพศอีกละสามสี่ห้าหกคนแล้วจากนั้นติดคุกคดีอาชญากรรมทางด้านมาตราหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งหก หนึ่งหนึ่งเจ็ดอีกทีนี้โอ้โหคุกยาวเลยทีนี้มึง ก็ครึ่งพรรคแล้วอะจากนั้นปุ๊บโอ้ยพรรคมึงใหญ่อยู่แล้วทำไมอ่ะโอ้มันก็คนรุ่นใหม่ก็มาอีกไงคนรุ่นใหม่อายุยี่สิบห้ามันก็มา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 เดี๋ยวอิพิลิตมันก็เอามาจากอังกฤษเนี่ยเอามาหมดเลยคนนักเรียนนอกมานักเรียนนอกทั้งหลายที่แบบว่าตอนที่อยู่เมืองไทยเนี่ยโอ้ย ที่อยู่เมืองไทยนี่พ่อแม่แทบจะปกครองไม่ได้เพราะก็เลยเอาไปอยู่เมืองนอก เออมันมีจำนวนหนึ่งไงฉันไม่ได้บอกว่านักเรียนนอกทุกคนมันไม่ดีนะแต่ขณะเดียวกันมันมีนักนักเรียนนอกจำนวนหนึ่งที่ปรากฏว่าอยู่ในเมืองไทยนี่โอ้โหเกเรชิบหายเลยพ่อแม่ก็เลยส่งไปอยู่เมืองนอกเพราะฉะนั้นเพราะเกิดอยู่เมืองไทยเดี๋ยวพ่อแม่ขายหน้าไงจากนั้นก็เลยเอาไปหลบไกลๆอยู่เมืองนอกทีนี้โอ้ยผู้ลูกเรียนนักเรียนนอกลูกเรียนโรงเรียนนอกลูกเรียนลูกเรียนพวกพอนอกกลับมาปุ๊บปรากฏว่าอืมขี้หมาหมกเหมือนเดิม นั่นแหละเออนั่นแหละคนรุ่นนั้นน่ะเดี๋ยวมันจะกลับมากลับมาอายุยี่สิบห้าไงมึงเรียนจบมั่งไม่จบมั่งซื้อปริญญามั่งอะไรมั่งเดี๋ยวมันก็จะกลับมาทีนี้พ่อแม่มันส่งเสริมมันกลัวขายหน้าทีนี้ก็จะเอามึงไปอยู่ในพรรคเนี่ยพรรคอะไรก็ได้ พรรคอะไรก็ได้ พี่จะมากล่าวหาพรรคกุ๊กไก่ของผมไม่ได้นะกูไม่ได้บอกว่าพวกนั้นมันจะกลับมาสังกัดพรรคมึงที่ไหนล่ะแล้วทีนี้แต่พรรคมึงไหมล่ะที่เปิดโอกาสง่ายมากอะ เปิดโอกาสง่ายมากอ่ะก็พรรคมึงก็เปิดโอกาสง่ายมากให้อีปาเตียเนี่ยสัมภาษณ์สองสามคำสองสามคำใครที่มีประวัติอาชญากรรมจับลงสสหมดอะทีนี้ก็เลยเนี่ยไงเป็นพวงเลยนี่ไงจะติดคุกเป็นพวงกันอยู่เนี่ย เออนั่นแหละพรรคมึงอะโอกาสง่ายมากเลยไม่ต้องกลั่นกรองขี้หมาเลยเลยเออเป็นโจรมึงก็รับเข้าไปสมัครที่จังหวัดระยองเออจับนมสาวแอลสาวนะแล้วก็ไปเอานะผู้ช่วยงานสสผู้ช่วยงานในพื้นที่เขตนะคะพยายามไปจกเขาไปจกเขามึงอย่าอย่าให้กูพูดนะมึงจกอะไรแล้วมึงก็สารภาพไปแล้วมึงอ่ะขอขอโทษครับขอโทษครับมึงขอโทษไปตั้งสามที ขอโทษสาวจะไม่ไม่ขอโทษใครไปขอโทษประชาชนซึ่งประชาชนไม่ได้โดนมึงจกแต่ว่าอีสาวนั่นน่ะสองสามสาวนั่นน่ะที่เป็นผู้ช่วยมึงอ่ะมันโดนมึงจกมึงต้องขอโทษมันไปเสียค่าทำขวัญให้มันมึงไม่ใช่มาขอโทษประชาชนทั้งประเทศไม่ไปชอคนไปไปไปวิ่งขอโทษคนทั้งเขตไปขอโทษวินมอเตอร์ไซค์ไปขอโทษแม่ค้าขายขนมแคะ ไปขอโทษแม่นะแม่แม่ค้าขายน้ำเต้าหู้ ซึ่งแม่แม่ค้าไหนค้าค้าขายน้ำเต้าหู้บอกว่าน้องน้องทำไมครับ ท่านสส ทำไมครับป้าครับ ป้าเนี่ยเห็นใจ ขอบคุณมากเลยครับป้าที่เห็นใจผมป้าเห็นใจอีน้องผู้หญิงสองตัวที่โดนมึงจกอะ <laughs> ทำไมครับป้า <laughs> ทำไมครับป้าอ้าวก็อีสองตัวน่ะโดนมึงจกไปอะเออไม่รู้เสียไปขนาดไหนนั่นน่ะเออนั่นแหละมันคงเสียความเป็นมั่นใจไปมากเลยแต่ว่ามึงเนี่ยมาขอโทษประชาชนทั้งประเทศแต่ว่ามึงไม่ไปขอโทษมันล่ะ มึงต้องไปขอโทษมันไปขอโทษพ่อโคตรแม่มันไปขอโทษพ่อแม่เขาด้วย เขาเรียนหนังสือยังไม่ทันจบมึงก็ไปจกเขาเนี่ยเขาต้องเสียความมั่นใจขนาดไหนแล้วอนาคตถ้าเกิดเขาจะไปมีผัว ถ้าเกิดอนาคตเขาต้องไปมีผัวแล้วผัวเขาจะต้องมานั่งดูดูถูกไหมหรือว่าผัวเขาจะภาคภูมิใจหรือเปล่าและเขาจะต้องมีความรู้สึกเป็นปมด้อยหรือเปล่ามึงก็ไปจกเขาทำไม แม้หน้าตาก็ เหียกขนาดนั้นแล้วก็ไปนั่งจก เออไปนั่งจกอีกอืมอะไรล่ะโอ้ยนี่สั่งจริงๆเลยว่ะ แหม มึงสั่งจริงๆเลย ไม่ต้องมาสั่งด็อกเตอร์มาริกาเลย เออ น่ะ อย่าพูดนั่นนะเรื่องนั้นเออเรื่องที่มึงก็รู้อยู่แล้วมึงมาให้ด็อกเตอร์มาริกาพูดเรื่องนั้นพูดมึงเรื่องที่คุณก็รู้อยู่แล้ว คุณก็รู้ไปหมดแล้วคุณอยากจะรู้เรื่องอะไร อีนี่มา ลองภูมิกูจังเลย ลองภูมิด็อกเตอร์ตลอดเลยมึงไม่ต้องมาลองภูมิด็อกเตอร์มาริกาทำไมล่ะหุ้ยด็อกเตอร์ที่ หน้าตาดีขนาดนี้ประเทศนี้มีอยู่คนเดียวนั่นแหละ ทำไมอ่ะอืม ด็อกเตอร์ระดับเจ๊เนี่ยเป็นคนที่ฉลาดและมีสติปัญญามีความรู้ความสามารถใช่ไหมอันนั้นเรื่องนึง แต่ขณะเดียวกันด็อกเตอร์ที่มีหน้าตาดีเท่ากูเนี่ยมีกูคนเดียวในประเทศนี้มึงเชื่อไหมล่ะ <laughs> ประเทศกูมี จ้ะประเทศกูมีจ้ะ
ทำงานเดินหน้าในการปราบทุจริต ในการทำงานเชิงรุก ถ้าเราเป็นเสือกระดาษนั่งรออยู่เราก็คงจะจะเหนื่อยในการที่จะชี้แจงแล้วก็ทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนทุกคนก็เลยมาร่วมบูรณาการด้วยกันจนเกิดภาพของการปราบปรามทุจริตทั่วประเทศ
ครับ
แต่สิ่งนี้มันสร้างมันสร้างมันสร้างตัวตนของกลุ่มทำงานนี้ขึ้นมา
ครับ
นะครับวันหนึ่ง อ่า เมื่ออธิบดีการข้าวเนี่ยถูกเรียกเรียกรับนะครับแล้วก็เดือดร้อนภรรยา นะครับกับทนายความนะครับ ก็มาพบมาพบเรา ที่สอบสวนกลาง แล้วก็เล่าถึงความคับข้องใจในการที่เขาถูก คนกลุ่มหนึ่ง รังแก ไม่รับความเป็นธรรมแล้วก็ต้องการที่จะกู้คืนศักดิ์ศรี
ครับ
ของข้าราชการคนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นสามี
ครับ
ครับเราเราบอกว่าถ้ามาตรงนี้แล้วเนี่ย คุณต้องได้รับความเป็นธรรมกลับไป แล้วก็ได้รับความพึงพอใจดังนั้นมีอะไรก็คุยกันแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ย มีการติดต่อกับผู้ใต้บัญชาผมแล้วว่า ผู้เสียหาย จะมาพบเกี่ยวกับเรื่องเรื่องของกระทรวงเกษตร
ครับ
ผมเนี่ยก็บอกให้ผู้บัญชาผู้ใต้บัญชาเนี่ยไปชี้แจงบอกว่าถ้า อ่ามันมีเรื่องอะไรก็ขอให้รวบรวมเก็บพยานหลักฐานทุกขั้นทุกตอนเก็บไว้แล้วเดี๋ยวมาพบกัน
ครับ
เรามีการติดต่อกันตั้งแต่เดือนธันวาแล้วนะครับแต่ ท่านว่างมาพบเราต้นเดือนมกราคือวันที่สี่ก็มากับทนายนะครับ
ครับ
ก็ มาถึงเนี่ย ผมก็ต้องบอกว่า ท่านเนี่ยได้เอาพยานหลักฐานหลายอย่างมามอบให้กับเจ้าที่ตำรวจ นะครับก็พอเห็นหลักฐานแล้วเนี่ย ก็มองมองว่า พยานหลักฐานที่ให้มาเบื้องต้นเนี่ยมันก็มีเค้าโครงในการที่สอบไปทางทุจริต
ครับ
แต่ การที่จะ ทำงานให้ครบทั้ง ทั้งขบวนการเนี่ยเพราะว่าผมมอง มองว่า กลุ่มกลุ่มนี้มันไม่ใช่เป็นกลุ่มธรรมดาไม่ใช่เป็นนักร้องอ่า อ่า ตามถนนอะไรแต่พวกเนี้ย
คือเป็น
เขาเรียกเขาเรียกกลุ่ม กลุ่มใหญ่
นักร้องอาชีพคือคือร้องทุกทุกที่
เขาเรียก เขา เขาเขาเรียกว่าถ้าใครเจอท่านสสลาเนี่ยก็คงจะต้อง ปล่อยผ่านไม่ค่อยอยากยุ่งอะไร
ครับ
นี่เป็นรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางน่าจะเป็นมือดีที่สุด ที่มีอยู่ ในกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเพราะว่าเห็นทำมาหลายคดีละแล้วคนนี้เป็นอดีตผู้บังคับบัญชาตำรวจที่เกี่ยวกับปปปแล้วก็ปปทคือทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกว่าทีมสี่ปที่ประสานงานกันเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยกรณีของพี่ศรีเนี่ยนะกรณีนักร้องนี่นะฉันว่าอันที่หนึ่งนะดูจากพยานหลักฐานข้อมูลสตอรี่ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะอันนี้ฉันว่านะกรณีพี่ศรีนี่เรื่องหนึ่งแต่กรณีพี่จอจานเนี่ยรอดยาก พี่ศรีนี่เรื่องหนึ่งแต่จอจานน่ะรอดยากและทีนี้จอจานเนี่ยเอาตรงๆเลยนะจอจานเนี่ย เออสมัยก่อนชื่อนี้เนี่ยตอนสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์เคยมีเขาก็เคยอยู่ในรัฐบาลชุดนั้นและเคยมีตำแหน่งแห่งหนอยู่ในกระทรวงใหญ่สำคัญเหมือนกันไม่เชื่อเข้าไป search Google และดูชื่อประวัติเขาเนี่ยเขาเคย ตอนสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยพวกนปชเนี่ย นะทีมของ ทีมนปชพวกเต้นพวกอะไรต่างๆเนี่ยไอ้เต้นไปเป็นรัฐมนตรีช่วยใช่ไหมตอนนั้นน่ะแล้วก็ชื่อของนปชอย่างอย่างตัวจอจานเนี่ยนะชื่อของนปชตัวจอจานชูกลิ่นไอ้เนี่ยนะไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยนะไอ้เนี่ย เคยไปอยู่กระทรวง เคยไปอยู่กระทรวงอะไรสักอย่างหนึ่งนะกระทรวงด้านถ้าจำไม่ผิดเนี่ยคือกระทรวงด้านคมนาคมนะมีตำแหน่งแห่งหนใหญ่โตเลยและสมัยนั้นก็ถ้าจำไม่ผิดอีกนะคะชื่อเนี้ยก็เคยมีเรื่อง แต่บังเอิญว่ามันไม่ขยายออกมานะเคยเคยได้ยินและสื่อมวลชนเคยลงอยู่บ้างแต่มันไม่ใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ยก็คือว่า กรณีสอเสือ กรณีสอสาราเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งแต่กรณีจอจานเนี่ยฉันว่ามันมีสตอรี่อยู่ดังนั้นไอตัวลูกกะโหลกของจอจานที่เดินตามก้นกันอันนั้นก็อีกคนหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะเป็น สองเซต น่าจะเป็นสองเซต สับเซตกัน แล้วขณะเดียวกันยังไม่หยุดอยู่เท่านั้นปรากฏว่ายังไงปรากฏว่ามันเชื่อมไปถึงประธานกรรมาธิการและกรรมาธิการชุดที่กำลังจะเอาไปร้องซึ่งเกี่ยวไม่เกี่ยวอย่างไรไม่ทราบแต่ปรากฏว่ามีการเอาชื่อเนี่ยไปอ้างอิงเพราะฉะนั้นจะเป็นขบวนการในกรรมาธิการหรือไม่อย่างไรอันนี้อยู่ในที่เจ้าหน้าที่ตำรวจโดยสรุปเลยนะฉันคิดว่าเรื่องนี้เราไม่ควรจะด่วนสรุปว่าเป็นเรื่องทางการเมืองไม่น่าจะเกี่ยว อันนี้น่าจะเป็นเรื่อง ส่วนตัวตน ที่มาพร้อมกับ อะไรก็ตามแต่นะคะเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่พยายามจะไปสรุปว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องการแก้ทางการเมืองมันเป็นเรื่องการเมืองฉันว่าเฮ้ย ถ้าเกิดเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทางการเมืองนะ เอ่อถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเมืองแล้วเราจะกลบเกลื่อนเรื่องนี้ไปเพราะว่าเรื่องนี้มันน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทางการเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะ เอ่อฉันคิดว่าน่าจะต้องไปจบที่กระบวนการยุติธรรมแต่ขณะเดียวกันฉันคิดว่ากรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ ทีมสี่ปปปป ปปท ปปช และปปง ปปชเนี่ยเป็นองค์กรอิสระ ซึ่งเกี่ยวข้องกับบุคคลตำแหน่งทางบุคคลที่ดำรงตำแหน่งทางการเมืองปปงนี่คือเกี่ยวกับการฟอกเงินเพราะจะต้องตรวจสอบบัญชีสามารถเข้าถึงบัญชีและตรวจสอบเงินที่มาที่ไป ส่วนปปปเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับตำรวจปราบปรามทางด้านที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตส่วนปปทเนี่ยก็คือเป็นการปราบปรามในแวดวงราชการที่ทุจริตเพราะฉะนั้นสี่ปผนึกกำลังและมีหลักฐานพยานข้อมูลแบบนี้แล้วก็ไม่ค่อยมี เหตุการณ์ที่อธิบดี หรือถึงขั้นที่อธิบดีเนี่ยจะต้องมานั่งร้องทุกข์เพราะแสดงว่าเขาต้องเหลืออดจริงๆและขณะเดียวกันเนี่ย บางคนมีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่า เป็นลักษณะของการไม่ได้ทำผิดจริงเอาเงินไปจ่ายทำไมฉันว่าเฮ้ยพูดอย่างนี้ไม่ถูกต้อง พูดอย่างนี้ไม่ถูกต้องเพราะว่าข้าราชการเนี่ยบางทีเนี่ย เราต้องเข้าใจก่อนนะราชการเนี่ยนะฉันเนี่ยเป็นคนที่เข้าใจพวกข้าราชการนะเพราะว่าบางทีก็ไม่ได้อยากมีเรื่องบางทีก็ไม่ได้อยากให้เป็นเรื่องใหญ่บางทีก็นึกว่าเล็กๆมันจะหายไป บางทีเขาอาจจะไม่ได้ทำผิดเลย something like that ประมาณนี้นะแต่มันจะมีคนอยู่กลุ่มคนนึงหรือประมาณการนึงเนี่ยซึ่งฉันไม่ได้หมายถึงกลุ่มนี้นะแต่มันจะมีคนที่นิสัยว่ากลุ่มคนกลุ่มคนนึงเนี่ยที่ชอบคิดว่ามีอำนาจเสร็จแล้วสามารถในการที่จะใช้อำนาจนั้นไปในไปทำในสิ่งที่ผิดได้ใช้อำนาจนั้นไปสั่งราชการได้แต่ที่จริงๆแล้วเนี่ยราชการเนี่ยนะเขาก็มีสตอรี่การดำเนินชีวิตของเขาไม่ใช่ง่ายหรอกการที่จะให้ข้าราชการไปทำผิดและติดคุกเหมือนกับคดีจำนำข้าวอ่ะ ราชการสมัยที่ปัจจุบันเนี้ยไม่ง่ายและที่สำคัญที่สุดราชการทุกคนเนี่ยอ่านกฎหมายรัฐธรรมนูญอ่านกฎหมายรัฐธรรมนูญรู้แล้วก็ดูกฎหมายรัฐธรรมนูญเป็นมากกว่าพวกนักการเมือง ทำไมอ่ะเขาเป็นข้าราชการเขาต้องอ่านกฎหมายทุกข้อทีนี้กฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ปรากฏว่า กรณีที่เกี่ยวข้องกับการทุจริต คุก สิบ ห้า ปีอย่างต่ำและ สามสิบ ปีเนี่ยอย่างสูงและไม่มีการหมดอายุความเพราะฉะนั้นการที่จะต้องไปร่วมขบวนการกับนักการเมืองและทุจริตนี่นะราชการไม่ทำแน่ๆนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะแต่มันอาจจะมีคนที่ที่เป็นราชการที่แบบมันก็อาจจะมีบ้างนะทุกที่เนี่ยมันก็จะมีทั้งคนดีและคนไม่ดีแต่ขณะเดียวกันเนี่ย ไอ้กรณีของการกลั่นกรองคนไม่ดีเนี่ยมันก็จะเป็นอีกเรื่องนึงนะทีนี้ฉันไม่ได้พูดถึงเรื่องคดีนี้อย่างเดียวนะนะฉันหมายถึงว่าเรื่องสตอรี่ต่างๆที่มันเกิดขึ้นทีนี้ ฉันจะให้ประชาชนถ้าเกิดฟังแล้วรู้อุ้ยฉันงงมากเลยว่ามันการเมืองอย่างนั้นอย่างนี้มันมีการแกล้งหรือเปล่าว่ามันจะโยงไปถึง หัวหน้าพรรคนู่นนี่นั่นจะแกล้งกันหรือเปล่าว่าสมมติ something like that ชอบมีคนไปทำคลิปและก็โชว์ประมาณนั้นนะนะ ฉันขออนุญาตกล่าวว่าเฮ้ยเธออย่าไปสรุปแบบนั้นเพราะอะไรเพราะฉันดูหน้าผู้รองผู้ฉันดูหน้าผู้การเต่าแล้วก็ดูหน้าท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง บิ๊กก้องฉันว่าสองคนเนี่ย ไม่มีใครเข้าใครออกใครได้หรอก ผู้บังคับบัญชาสูงสุดของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางคือบิ๊กก้องเธอก็ search คำว่าบิ๊กก้องสิขณะเดียวกันคนเนี้ยรองเต่ารองเต่านี่เป็นรองผู้บัญชาการสอบสวนกลางมือขวาของบิ๊กก้องอีกทีนึงฉันว่าเรื่องนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าหลักฐานพยานข้อมูล story แล้วก็รวมทั้งนะเส้นทางการเงินเนี่ยมันไม่มันไม่ครบนะคือเขายังไม่ได้เปิดหมดเพราะว่าเปิดหมดมันอยู่ในสำนวนแต่ถ้าเกิดเปิดมาหมดเนี่ยสำนวนเนี่ยมันจะมีปัญหามีช่องโหว่ทันทีเพราะฉะนั้นกรณีของคดีทุจริตเนี่ย มันก็จะต้องมีการเปิดในระดับหนึ่งแต่ขณะเดียวกันมันก็จะต้องมีอยู่ในสำนวนระดับหนึ่งฉันคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ อ่า เอาตรงๆคือรอดยากอ่ะ อืมคนที่รอดยากมากคือจอจานเต็มเต็มฟีดเลย ค่ะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการที่ นะเอ่อกรรมาธิการที่อยู่ในสภา นะการที่เป็นคณะทำงานเป็นกรรมาธิการอะไรก็ตามที่อยู่ในสภาเนี่ย นะอย่าคิดว่าเขาไม่มีอำนาจ บริหารในรัฐบาลแล้วมันจะเชื่อมไปสู่กระบวนการทุจริตหรือจะสร้างความผิดไม่ได้ ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีสสพรรคการเมืองใหญ่พรรคการเมืองหนึ่ง นะพรรคการเมืองกินดีอยู่ดีเนี่ยแหละมีสสท่านนั้นเนี่ยปรากฏว่าไปตบทรัพย์ระดับอธิบดีเหมือนกันตัวเองอยู่ในกรรมาธิการแล้วเชิญราชการเนี่ยไปชี้แจงในกรรมาธิการซึ่งอยู่ในสภาไอ้นี่ก็นิสัย แบบเขาเรียกว่านิสัยเหมือนแบบนักการเมืองเก่าอะสมัยสมัยก่อนนักการเมืองเก่าๆเนี่ยสมัยกำกึกเนี่ยพออยู่ในกรรมาธิการเสร็จแล้วก็จะใช้ความเป็นสสเนี่ย ถึงงบประมาณรู้จักคำว่าถึงงบประมาณไหมอ่ะงบประมาณนี้เอาไปจังหวัดนั้นงบประมาณนี้แบ่งไปจังหวัดงบประมาณไปจังหวัดนี้ something like that โดยเฉพาะที่อยู่ในกรรมาธิการงบประมาณจะมีขึ้นชื่อลือชากันมากแต่โดยสรุปเลยก็คือว่าในยุคสมัยนี้ฉันไม่รู้ว่าใครเนี่ยทันใครหรือใครไม่ทันใครนะแต่ก่อนหน้านี้ไม่กี่วันไม่ไม่กี่ปีก่อนหน้านี้ไม่กี่ปีมีสส ซึ่ง อยู่ในสภา โดนคดีและปัจจุบันถูกดำเนินคดีอยู่นะคดีตบทรัพย์ห้าล้านอธิบดีกระทรวงหนึ่งที่เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติ search ดูข่าวได้เลยเพราะฉะนั้นเท่ากับว่าคนเราเนี่ยนะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนมันจะมีทั้งคนดีกับคนไม่ดีดังนั้นไม่ได้หมายความว่าไอ้คนที่อยู่ในสภาแล้วมันจะดีทั้งหมดเพราะว่ามันมีโอกาสในการที่จะไป ไปทุจริตเพราะว่าไม่ได้มีอำนาจในการบริหารอำนาจรัฐาธิปัตย์แต่ขณะเดียวกันคนที่อยู่ในทำเนียบหรือว่าคนที่อยู่ในรัฐบาลเท่านั้นที่จะได้มีอำนาจในการบริหารรัฐาธิปัตย์จึงสามารถในการที่จะไปเอื้อมสู่การบริหารจัดการงบประมาณได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงนู่นนี่นั่นงบประมาณได้มันก็จะต้องเข้าสู่นะคะความเสี่ยงกับการที่จะทุจริตประพฤติมิชอบได้ง่ายกว่าไม่ใช่ในสภาเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าเรียกราชการเข้าไปอ่ะแล้วปรากฏว่าไปจับสี่จับแปดนู่นนี่นั่นเนี่ยนะปรากฏว่ามันก็จะเกิดเหตุการณ์ลักษณะที่เกิดขึ้นนี้เช่นเดียวกันนะคะโดยสรุปแล้วเรื่องนี้ก็ดูกันยาวๆยาวๆเนี่ยไม่เกินปีสองปี นะคะเพราะฉะนั้นฉันดู หน้ากองบัญชาการของปปป ปปง ปปช และปปทแล้วฉันว่าเรื่องนี้เรื่องจริง ฉันคิดว่านะเรื่องนี้เรื่องจริงแล้วก็น่าจะรอดยาก เออใครๆก็วิเคราะห์กันแบบนี้แหละนะโอเคค่ะจบไปนะคะเพราะฉะนั้น ขณะเดียวกันกรณีของผู้ที่นะณเวลานี้ผู้ที่โดนคดีทั้งหมดเนี่ยนะณเวลานี้ตามกฎหมายก็ต้องถือว่าเขายังบริสุทธิ์อยู่แต่เขาสามารถที่จะต่อสู้ในกระบวนการยุติธรรมต่อไปแต่การต่อสู้ในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันต้องสู้กับข้อมูลของฝ่ายปราบฝ่ายจับ แล้วข้อมูลของฝ่ายจับเขามีทุก story เลยเห็นไหม เออเขามีทุก story เลยเขาไม่ใช่ง่ายๆเขาไม่ได้เขาบอกว่าเขาไม่ได้เอาไม้จิ้มฟันไปสู้นะ <laughs> เพราะฉะนั้นนะสู้กับคนที่ทีนี้ประเด็นที่ดรมัลลิกาจะปิดท้ายซึ่งดรมัลลิกาเชื่อมั่นในฝีมือของผู้การเต่านี่มากนะแล้วก็เชื่อมั่นในกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางในยุคนี้นะเพราะฉะนั้นมันไม่ได้มีคนเดียวไหม <laughs> ไอ้เรื่องสไตล์อย่างเงี้ยมันมีคนเดียวไหมเออไอตัวที่แบบชอบ ไอตัวที่ชอบหยำหยำไอตัวที่ชอบไปไป ไอตัวที่ชอบไปไฟกับตำรวจเนี่ยไอตัวนั้นก็ตัวแสบเหมือนกันนะไอตัวที่ ไอตัวที่ชอบเล่นติดพนันมวยอ่ะ พนันมวยอ่ะเออนั่นแหละไอตัวนั้นอ่ะไอตัวนั้นก็แสบเหมือนกันไม่มีตำรวจกองปราบกองแปบอะไรต่างๆไปคอยประกบไอตัวนั้นมั่งอ่ะแล้วไม่มีใครร้องไอตัวนั้นมั่งอ่ะได้ข่าวว่าพวกตำรวจโดนเยอะเลยไม่ใช่เหรอได้ข่าวว่าเออนะเออไม่ต้อง refer ชื่อใครมานะไม่ต้อง refer ชื่อใครมาไม่ต้องไม่ต้องไม่อยาก fight ไม่อยาก fight นะไม่อยาก fight ไม่ต้อง refer ชื่อมากูไม่อยาก fight ไม่ได้พูดชื่อใครนะแต่ได้ข่าวว่าในวงการตำรวจเนี่ยก็มีคนที่ทำลักษณะอย่างนี้อยู่ไม่น้อยและโดนทุกโรงพักเลยได้ข่าวเอาไปไปไปคือตำรวจไปคุยกับตำรวจเองแล้วกันไปมึงไปคุยกับตำรวจเองนะไปไปไปตำรวจกอกสอบสวนกลางอะไรต่างๆเนี่ยไปคุยไปคุยคือคุณอย่าปล่อยให้ตำรวจนี่นะทุกโรงพักทั่วประเทศนะ นะเขาก็เป็นเหมือนกับอธิบดีกรมข้าวเนี่ยไม่ใช่ว่านั่งนะขนขวัญหนีดีฟออีกแป๊บๆนึงก็หาว่าเดี๋ยวโรงพักกูเนี่ยจะมีเรื่องบ่อนเดี๋ยวโรงพักกูจะมีเรื่องบ่อนโรงพักกูมีหรือไม่มีก็ไม่รู้แต่มึงอ้างว่าโรงพักกูจะมีบ่อนโรงพักกูจะมีบ่อนเดี๋ยวจะร้องร้องเรื่องบ่อนกูจะร้องเรื่องบ่อนพูดอยู่นั่นแหละจะร้องเรื่องบ่อนพูดร้องเรื่องบ่อนทีนี้ตำรวจผู้กำกับเนี่ยมันเพิ่งมาใหม่หรืออะไรก็ตามแต่พอมึงพูดคำว่าจะร้องเรื่องบ่อนกูก็ไม่รู้ว่ามันมีหรือไม่มีแต่ถ้าเกิดมีการถ่ายไปถ่ายบ่อนมานิดนึงที่โดนย้ายเลยทีนี้ผู้กำกับ ไม่ผู้ผู้บังคับบัญชาระดับสูงก็จะไม่สนสี่สนแปดเพราะฉะนั้นมันชอบมีคนชอบที่จะไปขู่ผู้กำกับโรงพักต่างๆด้วยเรื่องเกี่ยวกับว่าเดี๋ยวจะร้องเรื่องบ่อนเดี๋ยวจะร้องเรื่องบ่อนไอ้พวกนั้นน่ะมันใครวะ ถ้ามันมีจริงอ่ะมึงไม่ต้องไปร้องหรอกมึงไปถ่ายเลยถ้ามึงมีจริงอ่ะมึงไปเลยแล้วมึงเอาหน่วยปัจจุบันนี้เขามีหน่วยกระทรวงมหาดไทยซึ่งมีอ่าอะไรนะ มีกระทรวงมหาดไทยซึ่งมีคุณอนุทินเนี่ยเขาให้นโยบายไว้ว่าถ้าเกิดว่าตรงไหนเนี่ยที่มีพวกแบบ หวยบ่อนซ่องอ่ะและปรากฏว่าตำรวจไม่ขยับอ่ะฝ่ายปกครองสามารถขยับได้เลยนี่เขากำลัง balance กันแบบนี้ดังนั้นกรณีที่มีอีพวกเนี่ยชอบไปนั่ง ตบหัวตำรวจนะตามโรงพักต่างๆเนี่ยนะฉันอยากจะให้ตำรวจแต่ละโรงพักเนี่ยพวกคุณเนี่ยลุกขึ้นขยับบ้างได้แล้วขยับเหมือนกับที่อธิบดีกรมข้าวเขาขยับเนี่ยเออนี่คือเกียรติยศของข้าราชการนะจะบอกให้ไม่ใช่ปล่อยให้ไอ้พวกที่อะไรต่างๆเนี่ยคือแต่ขณะเดียวกันคนที่เป็นผู้ร้องทั้งหลายก็อย่าเสียกำลังใจ คนที่อยู่เป็นผู้ผู้ร้องทั้งหลายนะคุณก็อย่าเสียกำลังใจคือเพียงแต่ว่าเวลาทำหน้าที่เนี่ยคือคุณทำให้มันโปร่งใสก็ให้กำลังใจคนที่มีหน้าที่ในการที่เฮ้ยฉันเห็นเรื่องนี้ไม่ถูกต้องนี่คือตอนนี้มันไม่ต้องผูกขาดการร้องไงการร้องเนี่ยประชาชนเนี่ยเมื่อมีหลักฐานมีพยานสามารถที่จะขึ้นไปสู่กระบวนการร้องได้แต่โอเคว่าประชาชนจำนวนหนึ่งอ่ะก็มีความรู้สึกว่าไม่อยากยุ่งเหยิงกับชีวิตเพราะว่ามันเป็นคดีความแล้วต้องไปหาข้อมูลหลักฐานใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มันก็จะเป็นความยุ่งยากทีนี้มันก็เลยทำให้มีคนที่กล้าหาญที่จะร้องนะคะซึ่งคนที่กล้าหาญที่จะร้องนั้นเนี่ยนะเอ่อฉันก็ไม่ทราบว่ามันจะอยู่ในลักษณะอย่างไรบ้างลักษณะอย่างไรบ้างนึกออกไหมลักษณะคนที่ดีเขาก็มีแต่คนที่มันน่าไม่สิ้นสงสัยมันก็มีจำนวนหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นฉันจึงไม่อยากให้ story แต่ละ story คดีใดคดีหนึ่งไปบั่นทอนคนที่กำลังทำ หน้าที่อีกอีกส่วนหนึ่งอ่ะการเตานะคะไปดูไปจัดการไอ้พวกนะเออนั่นแหละไปทำเออแล้วจะไปโรงพักไหนอะดรมัลลิกาให้กูชี้โพรงให้กระลอกไหม โรงพักไหนมึงไปถามผู้กำกับมา เออไปถามผู้กำกับอะใครมาทำอะไรมึงบ้างเปล่าล่ะเออมึงไปถามผู้กำกับนั่นน่ะ <laughs>